โอ้โห อย่างกับเทวดาแปลงตัวมา ดูช่างผ่องใสสงบเย็นเหลือเกิน
นั่นน่ะสิ ท่านมีรูปสิริลักษณะเลิศบุรุษที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านสงบ สำรวม สังวร มีอาการก้าวเดินไปด้วยความน่าศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนัก ผิดกับคนสามัญธรรมดา
ในขณะที่พระสิทธัตถะเสด็จจาริกผ่านกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองทั้งหลาย ได้พากันโจษจันไปทั่วเมือง ถึงความสง่างามผิดแผกสามัญชน จนข่าวเลื่องลือไปถึงพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระราชา พระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ ได้เสด็จเข้าเฝ้าพระสิทธัตถะ และได้ทรงทราบว่าเป็นเจ้าชายจากศากยสกุล จึงตรัสเชิญพระมหาบุรุษ ให้เสด็จอยู่ครองเมืองด้วยกัน พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธการครองเมือง เพราะมีพระทัยแน่วแน่ที่จะแสวงหาธรรม ที่เป็นเครื่องตรัสรู้มากกว่า พระเจ้าพิมพิสาร จึงได้อาราธนา ถ้าได้ตรัสรู้แล้วขอให้เสด็จมาโปรดชาวเมืองราชคฤห์ด้วยเถิด พระมหาบุรุษทรงรับคำทูลเชิญนั้น
หลับลงไป หลับลงไปอีก หลับให้ลึกๆ อย่าให้จิตไปคิดอะไร หลับลงไป หลับลงไป หลับลงไปเถอะ เดี๋ยวจะบรรลุเอง
พระสิทธัตถะ ได้เสด็จมาศึกษาอยู่กับคณะของอาลานดาบส และอุทกดาบส ซึ่งเป็นคณะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในขณะนั้น จนได้สำเร็จรูปฌานอรูปฌาน ตามลัทธิของอาจารย์ทั้งสอง แต่ก็ไม่พบว่าเป็นหนทางที่จะให้พ้นทุกข์ได้ แม้อาจารย์ทั้งสองจะได้ชักชวนให้อยู่ช่วยกันสั่งสอนเหล่าศิษย์ทั้งหลาย แต่พระองค์ ก็ได้เสด็จหลีกไป ระบบของฤาษีที่อาศัยนั่งหลับตาหรือเพ่งกสิณ เหมือนดังอุทกดาบส หรืออาราธดาบสนั้น ลัทธิเหล่านี้เป็นลัทธินอกพุทธศาสนา ทำให้คนเฉื่อยชาเสื่องซึมเกียจคร้านต่อการงาน เพราะเป็นระบบกดข่มจิต ไม่ให้รับรู้อะไรอะไรทั้งสิ้น นอกจากหลับลงไป หลับลงไป จนให้ร่างกายแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ ที่ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์อะไรต่อโลก แต่สมาธิของพุทธนั้น มิใช่การหลับไหล ดับดิ่งหรือกดข่มจิตมิให้รับรู้ แต่พุทธแท้จริงๆนั้น ย่อมรู้อย่างยิ่ง รู้อย่างไม่มีกิเลส รู้อย่างตื่น และรู้อย่างเบิกบาน สามารถมีการงานอันถึงพร้อมด้วยประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อย่างผู้อยู่เหนือโลก มิใช่หนีโลกเลย
พระสิทธัตถะ ได้ทรงอำลาดาบสทั้งสองแล้ว ก็ได้เสด็จจาริกแสวงหาที่สำหรับทรงบำเพ็ญเพียร เพื่อทดลองทุกขกิริยา จนได้เสด็จมาถึง อุรุเวลาเสนานิคม อันเป็นพื้นที่ราบรื่น มีแนวป่าเขียวสด อันเป็นที่น่าเบิกบานใจ มีแม่น้ำเนรัญชลา น้ำไหลใสสะอาด และมีหมู่บ้านสำหรับบิณฑบาต อยู่ห่างไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไป จึงได้ตกลงพระทัยใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญทุกขกิริยา พระสิทธัตถะ ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานกายให้ลำบาก ด้วยวิธีการเสวยพระกยาหารแต่น้อย จนถึงไม่เสวยเลย ทำให้พระกายได้รับความลำบากอย่างยิ่ง ยากที่นักพรตใด จะกระทำได้ นับเป็นความเพียรอย่างอุกฤษ โดยมีพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นอุปถาก และเป็นพยาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ได้ เพราะ ทุกขกิริยาไม่ใช่ทางแห่งการตรัสรู้ ก่อนที่พระองค์จะได้ทรงเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยานั้น ก็ได้มีพระอินทร์ ถือพิณสามสายมาดีดให้ฟัง สายพิณที่หนึ่ง ลวดขึงตึงเกินไปเลยขาด สายที่สอง หย่อนเกินไป ดีดไม่ดัง สายที่สาม ตึงกำลังพอดี จึงดีดดังไพเราะ ซึ่งพระอินทร์นี้ก็หมายถึงจิตใจของพระองค์ได้พิจารณาเห็นว่าการบำเพ็ญเช่นนี้เป็นทางสุดโต่ง เป็นการทรมานตนโดยเปล่าประโยชน์ จึงได้กลับมาบำเพ็ญทางสายกลาง
นี้คือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค อันเป็นการทรมานตนโดยเปล่าประโยชน์ แต่คนอินเดียในยุคนั้นนิยมทำกัน เพราะคิดว่า เป็นหนทางที่จะทำให้หมดความยึดถือตัวตนไปได้
เมื่อพระสิทธัตถะ ได้ทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกริยา ซึ่งเป็นความเพียรทางกาย แล้วเริ่มกลับเสวยอาหารเพื่อบำเพ็ญทางใจ พวกปัญจวัคคีย์ได้เห็นดังนั้น ก็พากันเสื่อมศรัทธา หาว่าพระองค์คลายความเพียร เวียนมาเป็นผู้มักมากเสียแล้ว เลยพากันละทิ้งหน้าที่อุปถาก หนีไปอยู่ที่อื่น
วันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชสี่สิบห้าปี นับย่างเข้าปีที่หก ที่พระสิทธัตถะได้เสด็จออกบวช ครั้งนั้นในวันนี้ ก็ได้มีนางสุชาดา นำข้าวมัทุปายาต พร้อมกับถาดทองคำมาถวาย ข้าวมัทุปายาตนี้เป็นอาหารอันประณีต หุงด้วยนมโคล้วน เป็นอาหารจำพวกมังสวิรัติ ไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆเจือปน ใช้สำหรับบวงสรวงเทพเจ้าโดยเฉพาะ ซึ่งนางสุชาดาได้รับความปิติยินดีเป็นอันมาก เพราะเข้าใจว่าพระมหาบุรุษนั้นเป็นรุกขเทวดามารับโภชนาหารอันปราณีตของนาง
เมื่อพระมหาบุรุษ ทรงเสวยข้าวมัทุปายาตหมดแล้ว ก็ได้เสด็จไปริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เสียงพระปรมีว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้อนุตตรธรรม ขอให้ถาดลอยทวนกระแสน้ำไป ถาดได้ลอยไปด้วยแรงอธิษฐาน และได้จมลงสู่นาคพิภพ ไปกระทบกับถาดของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ จนพญานาคสะดุ้งตื่นขึ้นมา และก็ได้หลับต่อไปอีก อย่างเกียจคร้านและซึมเศร้า ถาดทองคำที่ลอยทวนกระแสน้ำ ก็หมายถึง ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้น ย่อมเป็นสิ่งที่มีค่าสูงมาก ดุจดังทองคำ และย่อมเป็นที่ขัดฝืนใจ หรือทวนกระแสใจของชนทั้งหลาย เหมือนดังถาดที่ลอยทวนกระแสน้ำไปได้ ส่วนพญานาคนั้น ก็หมายถึงสัตว์โลกที่หนาแน่นด้วยกิเลส มีแต่ความลุ่มหลงมัวเมา เอาแต่ใจตัว หรือไม่ก็เอาแต่หลับไหล ต่อให้พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สักกี่พระองค์ ก็ไม่สนใจใยดีต่อธรรม